คือผมมีความสงสัยฮะ
My name is John Master.
<laughs> My name is John Master.
Well, let me have a rule and a saw on the board. I'll cut it.
What? กูพูดไม่ออกเลยมันเหมือนเสียงมันติดอยู่ปลายคอ <laughs> นี่มันเกมอะไรวะเนี่ย นี่น้ำตากูจะไหล <laughs> ไปดูกันดีกว่าฮะโอ้ My House Prince <laughs> แป๊บนึงนะเสียงไม่มีป่าวะ อ๋อเสียงไม่มีกูลืมเปิดเสียง โอ้โหย กูเปิดอะไรวะเนี่ย มันเป็น <laughs> เนี่ยมันเป็นฟาร์มธรรมดาฟาร์มหนึ่งในเมืองธรรมดาเมืองธรรมดาเมืองหนึ่ง กูจะเมืองธรรมดาแล้วทำไมวะเนี่ยโอเค ฉันเดินทางมา ตั้งไกลแสนไกลเพื่อมาที่ฟาร์มแห่งนี้มีจุดประสงค์เดียวเท่านั้นก็คือ ฉันเนี่ยเคยทำงานให้กับ บริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งหรอ ทำงานหนักเพื่อที่จะทำธุรกิจของตัวเอง แต่มาวันหนึ่งเนี่ยฉันก็สูญเสียจุดประสงค์ในการทำงานของฉัน ฉันไม่ได้พอใจกับงานนั้นเลย และฉันเนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เจอกับชายหน้าหล่อคนไหนเลยด้วย ฉันเนี่ยทุ่มตัวเองกับงานมากเกินไป จนมีโอกาสที่ได้คุยกับผู้ชายเนี่ยผู้ชายแค่ตอนที่อยู่ออฟฟิศเท่านั้น และเป็นออฟฟิศที่เต็มไปด้วยชายวัยกลางคน ที่ไม่มีใครน่าดึงดูดเอาซะเลย และเด็กสาวในตัวฉันเนี่ยก็กำลังโหยหาความตื่นเต้น <laughs> นั่นคือจุดที่ฉันเนี่ยเพิ่งนึกได้ ว่าเจ้าชายของฉันเนี่ยจะไม่มีวันมาติดอยู่ในสถานที่เก่าๆอึดอัดนี่แน่นอน ฉันก็เลยเลือกที่จะ มาอาศัยอยู่ในฟาร์มนี่ ทำไมถึงเป็นฟาร์มน่าจะสงสัยสินะ เพราะว่า มันมี <laughs> กูเห็นเงาแล้วกูหา คุยแล้วเนี่ย โอ้ยเจ๊ episode ที่1 The First กราวลุปกาวลุป โอ้นี่คือตัวเราเหรอ พวกเขาบอกว่า เจ้าชายเนี่ยมักจะขี่ม้าฉันก็เลยคิดว่าเนี่ยน่าจะมีสักคนอยู่ที่ฟาร์มหรือเปล่านะ อ่ะฮะ แต่ว่ามันช่างเป็นแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันช่างมีท้องฟ้าที่กว้างใหญ่และอากาศที่สดชื่นมากเลยสดชื่นไปแล้วลิ้นกู เอ้ยไม่ได้เจอเธอนานเลยนะเนี่ยเนาะโอ้นั่นคือคนแรกที่ฉันได้เจอที่นี่แหละ แล้ว ฟาร์มที่นี่เนี่ยมีม้าหรือเปล่าคะ แน่นอนเราเลี้ยงม้าที่นี่เยอะมากเลยละโอ้ถ้างั้นแล้วก็คุณเป็นหนุ่มหล่อหรือเปล่า มึงแน่วแน่มากเลยอะ หนุ่มหล่ออย่างนั้นเหรอแล้วก็มีคนขี่ม้าอยู่น่ะโอ้ โอเค เขาดูไม่เหมือนกับจะเป็นเจ้าชายของฉันเลยแฮะ แล้วเธอมาที่นี่เพื่อจะมาดูม้าหรือเปล่าฮะอ๋อใช่ค่ะใช่ใช่ เฮ้ย well ถ้างั้นแล้วก็มีตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นอ่ะไปดูหน่อยสิ เอ๊ะก็ได้ไปดูก็ได้งั้นน่ะ นั่นเขาแหละนั่นไง <laughs> มึงโอ้โหกู โอ้พระเจ้าเขาหล่อจริงๆเลยอ่ะฮะ ไม่นี่หว่านี่มันปีศาจได้ชัดเลยอ่ะ เฮ้ยเป็นไงเจ๋งใช่ไหมล่ะ เขาชื่อว่ายูมะน่ะยูมะ เอ๋เขาไม่หัวเป็นคนเนี่ยนะ พระเจ้าช่วยแต่อย่างน้อยมันก็ยังดูดีอะนะ ฮะว่าไงนะ อย่าบอกนะว่าคุณเห็นม้าน่ะเป็นหน้าคนน่ะ เอ๋ก็ใช่นะสิและยังหล่ออีกด้วยอ่ะ ไอผมเดานะคุณเกิดปีม้าใช่ไหม ก็ใช่นะสิ ผมก็ได้ยินมาว่าคนผู้หญิงที่เกิดปีม้าเนี่ยเขาจะ บางครั้งเนี่ยก็จะเห็นม้าเป็นหนุ่มรูปงามยังไงล่ะ ก็มันก็อธิบายตามการเกิดของปีอะนะพูดตามนั้นก็ได้ มันไม่จริงใช่ไหมอะ นั่นหมายความว่านี่มัน <laughs> ว่าแต่เฮล นี่มันคือกลอุบายสักอย่างหรือเปล่าเนี่ย ผู้คนที่มีความสามารถจะเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยนะ เฮ้ยสุดยอดจริงๆเลยอ่ะ อย่ามา ยอฉันเลยนะเว้ย เกิดอะไรขึ้นนะครับโอ้มึงพูดได้ด้วยเหรอมึงพูดได้ด้วยเกิดอะไรขึ้นนะครับ เนี่ยกูยิ้มจนแก้มปีเลยเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เขาคุยได้เขาพูดได้ด้วยอ่ะ ผมไม่เคยเห็นคุณมาก่อนที่นี่เลยอ่ะแล้วอะไรถึงพาคุณมาที่นี่ล่ะ ก็แค่มาหาหนุ่มหล่อนะ โอ้พระเจ้าช่วยจะไม่ควรจะพูดอย่างนั้นเลยอ่ะแต่เราว่ายังไงก็แล้วแต่แล้วคุณคือตัวอะไรกันแน่เนี่ย ผมก็แค่ม้าตัวธรรมดาตัวหนึ่งแค่นั้นเอง มันไม่ทางธรรมดากับคุณได้เลยอ่ะมันไม่ทำอะไรสักนิดอ่ะ ผมจะถือว่าได้เป็นคำชมแล้วกันนะ แล้วผมแปลกหรือไง ก็คุณโคตรแปลกเลยมันน่ากลัวมากกว่าแปลกซะอีกอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่อธิบายยากมากเลยอ่ะ ถ้างั้นก็ <laughs> มันค่อนข้างที่จะพูดแรงไปหน่อยนะเนี่ย แต่ว่าผมก็ไม่ได้เกลียดคุณที่คุณพูดอย่างนั้นหรอกนะ อ๋อ ไอหมอนี่ชอบฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะเขาเป็นม้านะม้า <laughs> ดูเสียงเขาสิเสียงที่เขาพูดกับเสียงที่เขา คล้ายๆว่าเสียงร้องของม้าอะไรแบบนี้ เอ๊คุณผู้หญิงจะไม่ให้อาหารเขาหน่อยหรือไงฮะหาอาหารอย่างนั้นเหรอ ก็ใช่นะสิมันมีแครอทอยู่ตรงนั้นนะก็ให้เขาไปซะ โอเค เดี๋ยวก่อนนะฉันก็ต้องหยุดก่อนแล้วก็สิ่งที่ฉันเพิ่งพูดเมื่อกี้เนี่ย <laughs> แครอท will appear with time อ๋อแครอทจะเพิ่มมาเรื่อยๆอย่างนั้นเหรอมึงมี energy ด้วยหมายถึงว่ายังไง Tap carrot to feed you มา แต่ว่าระวังด้วยล่ะเขาอาจจะเสียพลังงานถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยให้เขาเกินไปอะนะ แล้วก็เธอก็จะได้คะแนนต่างกันจาก ระดับพลังงานของเขาด้วย เขาจะ restore พลังงานได้โดยการคุยกับเขาให้มั่นใจว่าคุยกับยูมิในการคลิกไปที่ปุ่มรูปนี้อันเนี้ย ถ้างั้นก็ขอให้มีความสุขแล้วกันนะคุณผู้หญิง ว้าว <laughs> ว้าว Holy Jesus Christ อุ้ย อ๋ออันนี้คือต้องเล่นให้มาเต็มใช่ไหม กูยิ้มจนกูเจ็บแก้มมาเนี่ยงอมงอมงอมไม่ยำยำยำด้วย เอา เขาไม่หยุดเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นขอคุยก่อนขอคุยก่อน ถ้างั้นแล้วก็คุณชอบฟาร์มนี่หรือเปล่าเลยฮะ ก็ ฉันชอบนะนั่นก็ดีเลยนะสิถ้างั้นเนี่ยคุณเข้ามีรสนิยมที่ดีมากเลย กูทนทำเสียงต่อไม่ไหวโอเค ยังไม่กิน auto เลยยังมันโหดจัดเลยอะโอ้โหมาลูกงาม <laughs> นี่มันไฮบริดโคตรไฮบริดเลยเนี่ย อะไรวะเมื่อกี้พูดว่าอะไรวะ ฉันรู้สึกว่าอยากจะรอจะมันจะเลยแฮะอะไรประมาณนี้หรอแล้วไอ้ลุงก็บอกว่าก็ไอ้นอนอยู่แล้วแค่พวกนี้มันคือของแท้สดจากฟาร์มเลยนะเว้ยคุณภาพโคตรดีอย่างนั้นเหรอ เว้ยมันมีเวลาจับด้วยเหรอคือมันเป็นเกมที่แบบว่าใช้เวลาในการเล่นใช่ปะ อ่าฮะ เอ้ยมันเล่นจบไม่ได้ไปในครั้งเดียวด้วยหรอไม่เป็นเกมไฟล์เล็กๆเองนะเว้ย หรือว่าจะเป็นเกมปั่นๆซะอีก นี่กูต้องรอสักครึ่งชั่วโมงเลยเหรอเพื่อที่จะคุยกับเขาได้อีก เดี๋ยวก่อนนะนี่มันเยอะเกินไปเปล่าวะเนี่ย ไม่หรอกนะคิดเยอะเฮ้ยจะเต็มไหมเนี่ย เขายังกินอยู่เลยอะ <laughs> เฮ้ยมี energy เพิ่มเรื่อยๆด้วยเหรอ เออจะเต็มแล้วจะเต็มแล้ว เย้ เย้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ energy เริ่มลดแล้วแฮะ ได้แค่8เองอะอุ้ยเหนื่อยเหนื่อย <laughs> โอ้โหคอตกเลยอ่ะคุยหน่อยแล้วกัน เอ้ยอากาศเมื่อพรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ น่าจะอากาศดีละมั้งคิดว่านะอากาศดีร้อนอยู่แล้ว นั่นก็จริงๆก็เยี่ยมเลยสิผมชอบอากาศดีอ่ะ คืออ้าวบวกแค่15เองแสดงว่าไม่ดีเหรอ โถ่เอ้ยอ่ะ น่าจะได้เต็มแล้วฮะ มันจะไม่รู้มันจะเต็มมันจะเป็นยังไงมันจะเรื่องใหม่ปะ นั่นไงโอ้โห Your bond has grown stronger เรียกความผูกพันความสัมพันธ์เริ่มจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างนั้นเหรอ วันนี้เขากินแครอทเยอะมากเลยนะเนี่ยเนาะ ก็เขากินอย่างกับม้าเลยก็ได้รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นม้านะ เออฉันน่าจะ เอาอาหารให้เขาดีๆได้อะไรวะ I could give food to a good looking guy แต่ว่านั่นนะคงจะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายของเจ้าตัวน้อยผู้น่าสงสารนั่นแล้วแหละฮะเดี๋ยวก่อนสิหมายความว่ายังไงอ่ะ ก็ เจ้านายของเขาเนี่ยเพิ่งจะ ทิ้งมันไปอ่ะคุณเข้าใจใช่ไหมอ่ะ และผมก็ดูแลเขาไม่ได้ด้วยโอ้ยมันน่ากลัวจังเลยอ่ะแล้วมันแย่มากเลยนะเจ้าม้าผู้น่าสงสารฉันรู้สึกแย่กับเขาจังเลยนะตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่มีใครสักคนที่จะดูแลเจ้าม้าตัวนี้ได้ก็จะดีมากเลยนะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่ว่าการที่มีม้าเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้เงินเยอะไม่ใช่หรอ ก็แง่อยู่แล้วสิแล้วมันก็เยอะสำหรับผมด้วยนะ แน่นอนอยู่แล้วว่านายต้องการเงินนะ แล้วมันเท่าไหร่กันแน่นะฮะ ตูดหอว่าต่อเฮล <laughs> เดี๋ยวก่อนดิอยู่ๆเขาก็เข้ามาใกล้ๆได้นะเดี๋ยวก่อน ตูด ว้าว อ่ะกูพูดไม่ออกเลยกูจะขำก็ดูเมื่อขำไม่ออกเหมือนกันนะ มันขำไม่ออกมันพูดไม่ออกมันยิ้มไม่ออกมันความรู้สึกกูเป็นยังไงวะเนี่ยตอนนี้กูเริ่มที่จะ งงกับชีวิตตัวเองแล้วว่ะเฮ้ย ฮะ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะนี่มันคือสิ่งที่จะได้เห็นในหนังไม่ใช่หรือไงเนี่ย ถ้าอย่างนั้น <coughs> กลืนน้ำลายครับ อึกอะไรประมาณนี้ คุณจะเป็นเจ้าของให้ผมได้หรือเปล่า โอเคก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะนี่ฉันไม่ลังเลเลยอะ เยี่ยมเลยผม กำลังหวังว่าในอนาคตเนี่ย คุณจะได้เป็นเจ้านายของผมนะ โอเค อย่างแรกเลยเนี่ยถ้างั้นแล้วก็เอาขานั้นลงไปหน่อยได้ไหมอะแล้วก็ใจเย็นลงก่อนนะ ฉันก็ต้องตายถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาใกล้กูนี้อีกนิดนึงอะ และแล้วตอนนี้ฉันเป็นเจ้าของเขาหรือเปล่าอะ เดี๋ยวก่อนนะนี่มันแย่หรือเปล่าเนี่ย นี่มันมีช่วงใจเย็นลงไหมเนี่ยฮะ แต่ว่าฉันก็รู้สึกได้ถึงหัวใจอันเต้นอันร้อนแรงของเขา What? <laughs> นั่นหรือมันจะเป็น ความรักกันแน่นะ Next episode ว้าว การได้เป็นเจ้าของของม้าในชั่วพริบตาเนี่ยอุบากิเนี่ยก็กลับมารู้สึกตัวได้แล้วก็กลับไปที่ฟาร์มอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะ เลิกเหรอ หรือว่ายังไง quit เหรออ๋อเพื่อที่จะออกไป แต่ว่าเธอเนี่ยก็หาคำพูดที่ดีไม่ได้เลยที่จะพูดกับเจ้าม้าหน้าหล่อตัวนั้น <laughs> เพราะอย่างนั้นเนี่ยยูมะก็เลยขอให้อุมาโกะเนี่ยเริ่มที่จะฝึกเหรอ แต่ว่าอุมาโกะเนี่ยก็ช็อกเกินไป episode ต่อไป Train Male Training What the hell A girl in love with a human face horse <laughs> จบ episode แรกแล้ว เรียกมารีวิว on the app store แบบฮะอันนี้คือจบแล้วเหรอ What อ่าฮะ episode ที่2 The hell แต่ว่าผมน่าจะทำให้เขาเข้า episode ที่3ไม่ได้ปะ ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อวันก่อนน่ะ สิ่งเดียวฉันคิดได้ก็คือเจ้าม้าหน้าหล่อนั้น <laughs> นี่ฉันมีความรู้สึกให้ม้าเหรอเนี่ย ฉันพยายามอย่างดีที่สุดนะที่จะระงับความคิดอันตรายดังกล่าวไว้เนี่ย แต่ว่าหัวใจของฉันเนี่ยมันเต้นแรงเพราะว่าฉันคิดฉันเกือบจะตายซะแล้วอะ แต่ว่าไม่ว่าเขาจะหน้าหล่อขนาดไหนเนี่ยเขาก็ยังมีตัวเป็นม้าอยู่ดีนะนั่นมัน ไม่ดีซะเลยอะโฮโมเซเปียนสิ่งที่มีโครโมโซม32คู่เนี่ยจะไปอยู่กับสิ่งที่มีโครโมโซมแค่23คู่ได้ยังไงม้ามีโครโมโซมแค่23คู่เหรอ23คู่อะไรวะ23แต่ว่า ฉันได้กลายเป็นเจ้าของเขาแล้วอ่ะแล้วมันแปลกกว่าเดิมสิก็ได้นี่มันเป็นโชคชะตาที่แปลกมากเลยอ่ะ และฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าฉันจะทำยังไงกับมันได้ด้วยนะ What ตอนนี้ฉันเป็นเจ้าของม้าแล้ว แล้วจะเป็นก็ต้องใช้เงินไปกับอะไรอย่างแปลกๆด้วยเนี่ยฉันต้องใช้เงินไปกับไอ้ม้าที่มัน weird ass เนี่ยนะ ฉันก็ต้อง กับคำพูดที่ฉันพูดแล้วเนี่ย เราได้เจอกันอีกแล้วนะครับเฮ้ยนายมาแล้ว แน่นอนว่าคุณจะต้องมาเยี่ยมเจ้านายของผมอยู่แล้ว ก็ใช่นะแต่ว่าฉันจะคุยกับนายเรื่องนี้หน่อยนะ เขาดูดีมากเลยอะดูดีเหมือนที่เคย หอ ก็เรื่องมันก็คือ ฉันบอกเขาไม่ได้แค่ว่าฉันเนี่ยอยากจะหนีไปจากหน้าของเขาอ่ะ ฉันมาที่นี่เพื่อทำงานน่ะ ใช่ ฉันมาที่นี่เพื่อที่จะมา ทำธุรกิจอะไรอะ I'm here on business เหรอ ธุรกิจอย่างนั้นเหรอ ก็ใช่ไงเพราะว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่ยุ่งมากเลยนะเข้าใจใช่ไหมอ๋อแล้วธุรกิจแบบไหนกันล่ะ ก็มันก็คือจะก็ต้องขายน้ำเหรอ ว่าแต่เฮลขายน้ำเฮียเหรอวะที่ผสมอากาศบริสุทธิ์นะมันบริสุทธิ์มากเลยเพราะงั้นเนี่ยน่าจะดีต่อตัวนายนะฉันก็ต้องทำเงินได้เยอะมากเลยแหละ เพราะงั้นเนี่ยฉันก็เลยมาที่นี่เพื่อที่จะมาหาข้อมูลน่ะ อ๋อ ก็ใช่ไงถ้าจะเรียกมันว่า handsome horse race water ม้าหล่อ น้ำฟาร์มม้าหล่อน้ำฟาร์มม้าหล่อโอเค หอ <laughs> ฉันก็แค่ขายมันให้ตามกระแสเท่านั้นเองแหละไม่ต้องมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อะไรหรอกนะเอ๋ ผมไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับพวกธุรกิจหรอกนะแต่ว่า ทำให้เต็มที่แล้วกันนะโอเคไหม ใช่ใช่โอเคฉันก็ทำด้วยกันนะเดี๋ยวก่อนนะทำไมฉันถึงบอกเขาไม่ได้ว่าฉันอยากจะเลิกกับเรื่องแบบนี้เนี่ย โอ้ว่าไงคุณเจ้าของม้ามาที่นี่แล้วคุณเจ้าของหมาคุณเจ้าของม้ามาที่นี่แล้วนี่นะโอ้ว่าไงคุณลุงโอเคฉันก็ต้องบอกลุงแก่คนนี้แล้วแหละ แล้วคุณรู้อะไรไหมคุณควรไปดูตอนที่เขาฝึกหน่อยนะ โอเคคุณจะทำการฝึกเขาอย่างนั้นเหรอก็ใช่ละสิ เราเนี่ยกำลังจะมีการฝึกม้าที่กำลังจะมีในไม่ช้านี้แล้วด้วยนั่นคือสิ่งที่ฟาร์มม้าทำยังไงล่ะ โอ้ใช่คุณบอกเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวันก่อนนี่นะ ใช่คุณจะเสียความทรงจำไปหมดเพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อก่อนหน้านี้เหรอมั้งเนี่ยวันนี้เราจะทำรอบกันด้วยนะโอ้เข้าใจแล้วล่ะ ดังนั้นแล้วก็ฉันจะช่วยได้นะ ฉันหวังว่าฉันจะทำเหมือนกับว่าฉันเป็นเจ้าของเขาได้สักวันหนึ่งเหรอมั้ง อีกแล้วเหรอแต่เหมือนกับว่าอาหารผมจะไม่ เอ้ยมันรีด้วย Mission Start A gold carrot fell from the sky ฮะ He go into favor if you give him a gold carrot. During the favor you can eat a lot of point without your energy dropping. Wow เชี่ย Jesus Christ ถ้าเกิดว่ากินแครอททองคำเนี่ย energy จะไม่ตกด้วยฮะ แล้วนี่คืออะไร training เหรอ โอ้โห โอ้โห โอ้โหแล้วคือโคตรยากเลยเหี้ยเลยวะเนี่ย เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้กับเกมของม้าหน้ารอ <laughs> ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะผมว่าเกมเนี้ยมันไม่ได้จบไปง่ายแน่นอนอ่ะคือไม่ขึ้นโคตรยากเลยแบบว่า energy มันผมว่ามันใช้ไม่พอหรอกผมต้องไปเล่นรอบๆมาด้วยนะเดี๋ยวในครั้งหน้าเนี่ยผมจะเล่นไม้ถึงใกล้จบของช่วงนี้เลยกันนะเพื่อที่จะได้ไปต่อในเรื่องของ part ต่อๆไปไม่รู้ว่ามีกี่ chapter แต่กูรู้ว่ามันไม่สั้นแน่นอนน่ะ ก็โอเคสำหรับวันนี้กับเกมของmy horse prince ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะปีอีกหนึ่งเกมปั่นๆที่ผมก็ไปหามาได้เนาะคือเกมมันได้มีให้โหลดใน Play Store นะ แต่ iOS เนี่ยน่าจะมีถ้าใครที่มี iPhone หรือ iOS ด้วยเนี่ยก็ไปลองเปิดดูได้ฮะ My Horse Prince หรือว่าสำหรับคนที่อยากลองหาเล่นดูเนี่ยก็ไปหาเล่นตามเส้นทางธรรมชาติดูได้แล้วกัน ผมก็หามาอย่างนั้นแหละ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหาได้มาจากไหนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายผมเจอกันครับ
ว่าแต่ถ้าพูดถึงเรื่องม้าเนี่ย มันขาดไปอย่างหนึ่งนะ ที่เราไม่เห็น โอ้ไม่ได้สิ เกมนี้มันเรท12 ไม่ใช่18 เออ